ครับผมสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็ เจอกันนะครับตามสัญญานะครับ หลังจากที่ คลิปที่แล้วนี่สัญญาว่าจะมา แนะนำวิธีการย่างปลาดุกนะครับย่างยังไงให้ปลาดุกเหลืองสวยนะครับ แล้วก็ไม่ติดตะแกรงนะครับผมซึ่ง ง่ายๆเลยนะครับ หลังจากที่ เราทำการก่อไฟนะครับก่อไฟ เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็หมักปลาดุกเสร็จเรียบร้อยคลุกเคล้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็มีเทคนิค อีก นิดนึงนะครับ จะมาแนะนำก็คือการที่ ให้ทำการยัดไส้นะครับเอาเครื่องปรุง นะครับสำหรับที่ร้านใช้เป็นตะไคร้นะครับผม ยัดเข้าไปในตัวท้องของปลาดุกเลยนะครับผม เนี่ยครับยัดเข้าไปเลย ครับ อาจจะสั่นนิดนึงนะครับ เพราะว่าหนึ่งมือถือกล้องนะครับ แล้วก็หนึ่งมือถ่าย หนึ่งมือ ทำการ สาธิตนะครับผมก็ จะสั่นนิดนึงครับผม นี่ครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆย่างนะครับทำการย่างด้วยไฟอ่อนก่อนนะครับ อ่อน ไฟอ่อนมากครับ ไฟเบาๆนะครับผมอันดับแรกเลยนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆค่อยๆพลิกนะครับ พลิกปลาดุกเรื่อยๆนะครับอย่าให้หนังไหม้นะครับผมอย่าให้หนังพองนะครับผม ค่อยๆพลิกครับ อาจจะพลิกบ่อยนิดนึงนะครับช่วงแรกๆช่วงใหม่ๆนะครับอาจจะพลิกบ่อยนะครับ เพื่อป้องกัน หนังปลาดุกจะพองนะครับ ป้องกันหนังไหม้นะครับผมค่อยๆพลิกครับ จะสังเกตเห็นเนื้อขาวๆนะครับ ก็แสดงว่าหนังเริ่ม ตึงแล้วครับ หนังปลาดุกเริ่มตึงแล้วครับ หลังจากที่ปลาดุกหนังตึงครับปลาดุกก็จะทำการไขมัน หรือว่ามันปลาดุกก็จะเริ่มออกมาครับ เห็นไหมครับ หลังจากนั้นนะครับสักพักหนึ่งครับ พอหนังเริ่มตึงแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆเขี่ยไฟที่บริเวณ หัวของปลาดุกครับ ช่วงครึ่งตัวมาทางหัวนะครับ ผมจะสังเกตเห็นไฟแดงๆนะครับ จาก ให้เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับ ไฟจะแดงๆครับ ให้ทำกับเพื่อนๆทำการเขี่ยไฟนะครับผม ปลาดุกก็จะ สุกเร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าจะไม่ไหม้แล้วนะครับ นี่อันนี้สุกแล้วครับผม สีก็จะสวยน่ารับประทานนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด แชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ